สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า มาดูบรรยากาศ สวนโกโก้ตอนเช้ากันครับ รับวิตามินซี เปิดน้ำเข้าร่อง คลองไส้ไก่ ช่วงนี้โกโก้กำลังฟื้น หลังจากที่ อดอาหารอดน้ำไปประมาณเดือน ช่วงนี้ก็เปิดน้ำใส่คลองไปเรื่อยๆ เพิ่มความชุ่มชื้น กำลังฟื้นครับ กำลังแตกยอดได้กินน้ำ อ่ะ รู้สึกมีกำลังใจขึ้น จากที่ โคม่าแล้ว ตอนนี้ก็ กำลังพักฟื้น แตกยอดกันขึ้นมาใหม่ ด้วยระบบ คลองไส้ไก่ ก็ผลตอบรับดีครับ <coughs> ครับ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดิน จากเมื่อก่อน คือไม่อยากจะเข้าสวนเลย เห็นแล้วท้อ วันนี้ก็ กำลังดีขึ้นเรื่อยๆ ต้นที่ตายก็ตายไป ต้นที่อยู่ก็ดูแล กันไป ทำแล้วก็ต้องทำให้มันสุด แตกยอดใหม่ครับ ถือว่าโอเค น้ำคือชีวิตจริงๆ ถ้าไม่มีน้ำ ก็คือ เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ โดยรวมทุกต้น แตกยอดขึ้นใหม่ เรามาดูคลอง ที่ขุด เพิ่มเติม แต่ยังไม่ได้ลง ครับ ด้วย หยาดเหงื่อ สองมือ ของข้าพเจ้าเอง ระบบคลองไส้ไก่ ดินตรงนี้เป็นดินเหนียวบวกดินทราย ไม่รู้จะปลูกขึ้นหรือเปล่า แต่ยังไงเราก็ต้อง ปรุงดินกัน อีก ครับ เป็นระบบคลอง มีแอ่งกระทะ มีหลุมกระทะทุกมุม ลองปล่อยน้ำใส่ โอเคครับ ต้องเพิ่มความชุ่มชื้นให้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  ให้พื้นที่นี้ก่อน เพราะว่ามันแห้งเหลือเกิน ขุดแทบไม่ได้เลย ต้อง ต้องเอาน้ำมา อ่า มา ใส่ก่อน เพื่อที่จะให้มันขุด ลง เมื่อคืนนี้ลองแล้ว ไม่ได้เลย ต้องใส่น้ำก่อน ครับ อันนี้คือหลุมกระทะใหญ่ จะบอกว่าหลุมกระทะก็ มันมันมันเป็นบ่อไปแล้ว มันสามารถเลี้ยงปลาได้เลย เอาไว้รองรับน้ำเวลามันมันไหลลงมา จาก จอบใบเดียว กับสองมือ คืบหน้ายังไงเดี๋ยว จะ เขาเรียกอะไร จะ ไว้เจอกัน รอบหน้าแล้วกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ